ค่ะ
เออเราไปฟังก็ดีเออก็อยู่เงี้ยพอสามเดือนไม่ได้นี่หว่าเขาก็ทำไมไม่ดีทำไมเฮียชลิตก็ขยายตลาดตัวเอาตัวเอาเงี้ยฮะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
ทำไมมันมีผู้คนเข้ามาเยอะก็เลยไม่เชื่อใครละ
อ่าฮะ
เชื่อตัวเองดีกว่าเราไปฟังมาเอง
อ่า อ่าฮะค่ะ
ก็เลยเข้ามาเรียนรู้ศึกษาจริงจัง
อ่าฮะแล้วพอตอนทุกวันนี้ค่ะแฟนว่ายังไงบ้างคะ
ก็เขาก็ไม่พูดว่าอะไรก็บอกเออภายในปีเดียวนะครับแฟนเขาบอกเออดีนะทำไมในในเวลานี้
ค่ะ
มิตรแท้ทำไมจ่ายสินไหมได้เร็ว
อือฮึ
เพราะว่าปีที่แล้วนี่ยังไม่ดีเลยทำไมปีนี้ทำไม จ่ายเร็วทำไมเขาฟื้นตัวเร็วเขาเลยชมมิตรแท้นะฮะก็เลยลุยตลาดมาจนปัจจุบัน
อือฮึ อืมค่ะคืออย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดอยากรู้ว่ามิตรแท้ดีจริงไม่จริงเนี่ยคือเราเราต้องไปฟังด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ครับผม ถูกต้องครับผมคือเราไปฟังมาเราเป็นคนตัดสินใจแต่เราดันไปถามคนที่ไม่ได้รับฟังไม่รู้เรื่องด้วย
อ่าฮะ
มันก็เลยผลสุดท้ายเออ พอเขาพูด เราใจฝ่ออย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ที่จริงๆแล้วนี่เราไปฟังมาเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเอง
อือฮึ
หรือพาเขาไปร่วมฟังด้วยถึงจะรู้ว่ามันดีไม่ดี
อือฮึ
ไอ้คนที่ไม่ได้ฟังไม่รู้หรอกครับมีแต่ว่าไม่ดีอย่างเดียวอย่างเงี้ย
อ่า อืมค่ะแล้วพอเข้ามาทำแล้วเนี่ยค่ะเอ่อรู้สึกว่ามันยากไหมคะการขายประกันภัย
ครับ ตอนนั้นมันเป็นหมายถึงว่าพรบเป็นภาคบังคับที่กฎหมายบังคับให้ทุกคนต้องซื้อ
ค่ะ
ถ้าไม่ซื้อตำรวจจับถูกต้องไหมฮะที่ ท่านผู้ช่วยชลิตนี่เป็นคนบอกว่าถ้าไม่ซื้อตำรวจจับเพราะว่ากฎหมายบังคับให้ทุกคนต้องซื้อไม่มีสินค้าตัวใดทดแทนได้อย่างนี้ก็เลยว่าเออมันง่ายไหมมันกฎหมายบังคับให้เราต้องซื้อทุกคนต้องซื้อถ้า
ค่ะ อ่า
ผู้ที่มีรถถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ต้องซื้อก็เลยว่าเอ้ยมันไม่ยาก
อ่าฮะ
แต่ถ้าให้ผมไปขายประกันชีวิตเนี่ยขายไหม คิดว่าไปไม่ได้เพราะว่าผมเคยเข้าไปศึกษาแต่คิดว่ามันยาก
อ่าฮะ
นิสัยส่วนตัวของเรามันง้อคนไม่เป็นนะครับ
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าทำตัวนี้มันเหมาะกับเราไหม
อือฮึ
ก็ถือว่าโอเค
อือฮึ
ในระดับหนึ่งที่ว่าขยายตลาดมานะครับ
ค่ะ เรื่องราวของเส้นทางนักขายมือทองยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่านักขายคนเก่งท่านนี้จะมีเทคนิคการขายและขยายงานอย่างไรค่ะ ต้องอดใจรอพูดคุยกันต่อช่วงหน้าค่ะ แต่ที่ไม่ต้องรอนะคะ คือถ้าคุณอยากรู้ถึงการประกันภัยรถยนต์ทุกประเภทค่ะ ต้องโทรมาที่นี่นะคะ มิตรแท้ Contact Center ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 ค่ะ เบอร์เดียวที่เจ้าหน้าที่มิตรแท้คอยให้บริการอย่างจริงใจและเปิดเผยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
มิตรแท้ทีวีมีข่าวดีเรื่องพรบมาฝากกันอีกแล้วค่ะ ถ้าคุณต้องการความคุ้มครองตามกรมธรรม์พรบและเพิ่มพูนความคุ้มครองในราคาประหยัดพรบเพิ่มพูนจากมิตรแท้ประกันภัยคือสิ่งที่คุณต้องการค่ะ รถเก๋งเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า